สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ ส่งคนน้อยขึ้นรถแล้วเลยสิแกงเห็ด อัน เห็ดที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนี่ค่ะเบิ่งเนี่ยตอนปอกไว้บ่คันได้ยาวที่พี่น้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ ปอกกันเห็ดไข่แม่มดไหมค่ะ เบิ่งเนี่ย เอาออกกันจากไข่ไว้แล้วยัง ยาวอยู่น่ะเป็นอยากเฝ้าดิบ่นี่พี่น้องค่ะตัวนี้สิบ่เอาเนาะค่ะเนาะ บางเที่ยมันบ่แซ่บบ่หยังดอก แต่ก็บ่ได้เหม็นค่ะแต่ก็บ่เอาเพราะว่ามันนั่นเฝ้านี่ค่ะแกเอาตะขามันเด้อค่ะเด้อตอนแรกว่าสิแกให้เบิ่งในป่าตอนแกผัดอันวิดีโอลักดับพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่เห็น ผัดมาตอนมาตัดต่อผัดเอา ตอนแก่ค่อยไปใส่ไว้ซะนี่ตัวนี้ก็อยากเฝ้าแล้วแต่ว่าสิเอาอยู่ แต่ว่าสิเอาอยู่มันบ่ได้ทันได้เฝ้าคักค่ะ มาค่ะมาแกงกันเลยอันนี้น้ำยาเอ็นยืดเด้อค่ะเด้อที่เฮาเก็บมานำอันนี้ก็เห็ดหลังแตกจ้าเห็ดหลังแตกได้ดอกเดียว งามๆก็เลยเอา มาค่ะมาแกงกันเลยพี่น้องค่ะ ตำตะไคร้ใส่พริกแห้งเนาะค่ะเนาะ แกงลาวลาวบ้านเฮาจ้ะ แกงลาวๆนี่แหละพี่น้องนะมันแซ่บ แกงลาวลาวอันนี้ที่ได้อันนี้ไหมฟอแล้วนี่ฟอป่านฟองน้ำเด้อพี่น้องค่ะแต่มันได้ฟอมันเลยบ่แซ่บ มันบ่คืนตอนแน่นๆ เดือดบึ้มๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาเห็ดเฮาลงเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกว่าสิเอานะเห็ดเผิ่งใส่น้ำจักคำเลยลืมออกจากช่องฟิต มีแตะขางามๆเด้อค่ะ <coughs> โอ้ยบักพริก อันเก็บมาหน่วยจังหนึ่งก็น้อยน้อยเบิ่งค่ะ หน่วยจังหนึ่งก็น้อยก็ได้เอาทิ่มเอาขาบ่ได้ค่ะนี่ยังตันๆอยู่ค่ะ กินดิบฝรั่งเขาเจ้าก็กินดิบเด้อค่ะเด้อ กินดิบก็เป็นมันๆเป็นมันๆค่ะ เขาเจ้ามากินกับสลัด <coughs> ปรุงเครื่องเลยเนาะค่ะเนาะ ธรรมดานี่แหละค่ะชูรสน้ำปลาแดก ที่แรกว่าสิเก็บอันน่ะผักติ้วมานำแก้เมิดพี่น้องค่ะแก้เมิดขึ้นดอกเมิดแล้ว ขึ้นดอกเมิดแล้ว บ่ได้ผ่านหม่องเข้าเจ้าอันตัดต้นน้อยๆ ปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะให้มันเดือดที่นี่น่ะ นี่ค่ะกดบึ้มๆเลย ปัจจุบันคือมีแต่เก็บคือบ่แกงให้เบิ่งแน่คือบ่แกงกินให้เบิ่งแน่คือว่ากินได้กินได้เนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดลองกินกะคันผู้ใดกินใหม่ๆลองกินก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าภูมิต้านทานคนเฮาบ่คือกัน ทดลองก่อนค่ะ คันบ่แน่ใจก็ต้มแกงโดนๆเนาะค่ะเนาะ นี่นะละงองละแงงขึ้นคือน่ะ คือหยังก็ล่ะคือปลาหมึกนี่ค่ะ กรอบๆเด้อค่ะเด้อ รสชาติดีกรอบๆผัดเนยมื้อนั้นเอาผัดเนยทดลองให้กินมื้อนั้นคือ มันเป็นกรุบๆกรอบๆพี่น้องค่ะ คือเห็ดผึ้งคือดอกเห็ดผึ้งน้อยๆนี่ ลืมเห็ดหิ้งล่มที่เฮาลวนไว้เนาะค่ะเนาะสิแกงใส่กันเลยค่ะ แกงใส่กันเลยจ้า ไปเบิ่งอีกมื้อลุ้นบ่มีซ้ำได้กินก่อเดียวนี่ล่ะพี่น้องค่ะ แมงลิ้นหมากินปลามืด เพราะว่าของก็ออกของก็ออกแล้วบัดนี้แมงลิ้นหมาถือกิน ก็มาเสียดายน้ำ เดือดปุดๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ หอมหอมเห็ดหิ้งล่มน้ำบัดนี้ผักอีตูใส่ไปเล็มผักอีตูน้อยมาใส่ค่ะ เล็มผักอีตูในสวนเรามาใส่กินแล้วก็สิ พาไปเลาะป่าเนาะค่ะเนาะกินแล้วสิพาไปเลาะป่าพี่น้องค่ะ จังซี่ หอมผักอีตูค่ะหอมผักอีตู แซ่บแซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะแกงโดนแล้ว น้ำยาเอ็นยืดเขาก็ออกเขียวๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิตักมาซิมค่ะ ตักมาชิมนะจ๊ะเอาก็สิตักหลายแท้ซิมภาษีว่าสิเป็นคือมันซิมจนอิ่ม เดี๋ยวน้องป่าโวยวายแม่กินหมด แม่งเด้อค่ะ อันนี้คือขาเห็ดไข่แม่มดเฮาเนาะค่ะเนาะ ขาเห็ดไข่แม่มดอันนี้คือเห็ดหิ้งล่ม แกงผสมกันค่ะกับเห็ดหลังแตกเนาะค่ะนะ มาซิมกันเลยจ้ะ ขาเห็ดเนาะค่ะเนาะเป็นละงองละแงงคือปลาหมึกนี่ค่ะพี่น้องค่ะคือหนวดปลาหมึกเลยค่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบคือก็ แต่ว่าคันเก็บมาแล้ว ให้แกแกงเลยเด้อค่ะเด้อ ที่เอาแต่ขาพอบ่มักดอกมันค่ะดอกมันเป็นมันสิเป็นแอะแหละนั่นแหม่โอ้ยจักสิเว้าจังใดเนาะอันนี้เห็ดหิ้งล่มค่ะ เห็ดหิ้งล่ม ก็เห็นแล้วเนาะค่ะตอนมันบาน มันก็เลยบ่เป็นแต่กินแม่ดอกมันแหม แก่เอาแตะขามันค่ะ แก่เอาแตะขามัน แก่เอาแตะขามันมันจังแซ่บพี่น้องค่ะ มันสิย่ำคือเห็ดปวก มันสิคือเห็ดปวก กุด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 คือเห็ดปวกเลยค่ะเห็ดปวกตาบเห็ดปวกกีกบ้านเฮา แซ่บหลายมันเห็ดหิ้งล่ม เห็ดหิ้งล่มคือเห็ดกอหรือเห็ดกอที่เป็นคุณยายสงวนเราเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ภาษาไทยเฮาเอิ้นเห็ดหิ้งล่มว่าซั่นว่า <coughs> ถามหลายๆคนที่เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็เรียกภาษาไทยเอิ้นเห็ดหิ้งล่มเฮาก็เอิ้นเห็ดหิ้งล่มเนาะค่ะเนาะ มันก็ยังเอิ้นง่ายชื่อภาษาแดนนี้ยาวแฮง อันนี้ขาไง หอมแบบอีตู ขาใหญ่ค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ แต่ว่าอย่าให้บาน คันมันออกมาจากไข่แล้ว มันเป็นฟองๆมันเป็นฟองๆคือจังฟองน้ำเนี่ยโอ้ยบอกก็เว้าผิดว่าถึก ชิมไปชิมมาสิหมดถ้วย กินได้เด้อค่ะเด้อ แต่ก็คันผู้บ่เคยกินก็ลองซิมมันก่อนจักขาสองขา คันว่าผ่านมื้อหนึ่งไปแล้วสองมื้อไปแล้วบ่เป็นหยังจั่งกินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าภูมิต้านทานคนเฮาบ่คือกัน มื้อแรกก็ลองด้วยกันค่ะ ลองผัดใส่เนย แล้วก็กินดิบแต่อยู่ในป่ากับอาภาพุ่นล่ะ ก็บ่เป็นหยัง บ่ตายค่ะรอดอยู่
สวัสดีค่ะน้องก็จะมาชิม แกงเห็ด
ไข่แม่มด
ไข่แม่มด
<laughs> มาเด้อ
แล้วน้องปลาก็ทำขัวไข่
ขัวไข่ใส่ปลาแดก
อุ๊ยไม่เห็นอะ ลงมาก่อนเชียง มันไม่ขึ้น
อ่างนะ
อร่อย มากๆมันไม่โฟกัส มันเป็นหนึบๆเหมือนอะไรสักอย่าง
คือเห็ดปวก เห็ดปวกบ้านเรา
ไม่รู้จัก
บ่ได้จ้ะ
เราจะเห็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เห็ดหิ้งลม
น่ากิน
เห็ดหิ้งล่ม
อร่อยมาก
ยายสงวนว่าเห็ด ยายสงวนว่าเห็ดเป็นกอว่าซั่นยายสงวนว่า
มันร้อนอ่ะ ไข่ขวงปลาคือแซ่บมาก
กินโดนไปไข่ขั่วเดือนกว่าแล้วไข่ขั่วใส่ปลาแดก กินขั่วไข่ใส่ปลาแดกเดือนกว่าแล้วบ่ถึงว่าสิเปิด
อร่อย
ปิดเทอมแล้ว บอกยายบอกว่าป้ายายๆนะปิดเทอมแล้วว่ามันปิดเทอมสิได้ไปต่อโรงเรียนใหม่
แม่ก็บอกให้เลย
<laughs>
เมื่อวานมันไปซื้อสเก็ตบอร์ดมา
จะสิขี้เบิ่งไหม
ขี่ไม่เป็น
<laughs> ขี้ยังบ่เป็น
มันร้อน ร้อนแต่แซ่บอะ แซ่บมาก
น้องปลาฮู้ว่าเห็ดหยังที่น้องปลากิน
ไม่รู้
น้องปลาไปเก็บเห็ดน้องปลาจำได้บ่ที่มันแทงขึ้นมาแล้วเป็นดอกเขียวๆแมงวันจ่อหลายๆ
ปจำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่ง
มันไม่เห็นน่ะ
จิบตะก้านดอกขึ้น
มันไม่เห็น โอเคสั่งมันเถอะ ขัวไข่ใส่หัวหอมใหญ่ เอ้ย
จัดตินไปโรงเรียนค่ะบ่ทันได้ปิดเทอม เบิ่งข่าวที่พี่น้อง
กินเรียบร้อยแล้ว
แล้วพี่น้องค่ะ น้องปลากินข้าวอิ่มแล้วเบิ่งฟ้าว่าสิเข้าป่าคือสิบ่ได้เข้าดอกค่ะตั้งแต่ฝนตกหำสิบ่สำบาย เห็ดก็บ่คันได้มีหลายดอก มันก็สิบ่คันได้มีล่ะค่ะเพราะฝนตกเมื่อคืนวานนี้ ฝนตกเมื่อคืนวานนี้เบิ่งดอกกุหลาบข่อยสิได้เอาไม้มาสู้ขึ้น ฝนตกเมื่อคืนวานนี้แต่บ่ทันได้ออกดอกค่ะ เบิ่งน้องปลาหัดสเก็ตบอร์ด <laughs> แล่นลงไปแล้วได้แบกขึ้นมา <laughs> ขี่บ่คันได้เป็น <laughs> น้องเห็นบ่ได้เด้น้องสิญาด <laughs> แต่เอื้อยก็ขี่ทันได้เป็นอยู่พุ่นผู้ใหญ่หลาย กำลังหัดพี่น้องค่ะจักสิถิ่มแขวมื้อใดแขวติดลวดอยู่นะจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ชีวิตบ่อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ได้คือเมืองไทยเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านก็อยู่แต่บ้านหาแม่นนั่นน่ะช่วงนี้มีอั่นโรคมีภัยแฮงบ่ได้ไปไสพี่น้องค่ะ อยู่แต่เรือนอยู่แต่ศาลรักษาสุขภาพเด้อค่ะ เด้อสุผู้สุคนค่ะ ดูแลเจ้าของ เพราะว่าแฮ่งเปิดเมืองแฮ่งแต่ติดโรคหลายพี่น้องค่ะซั่นล่ะค่ะพาให้มาเบิ่งอยู่บ้านอยู่เรือนนำลูกนำเต้าซื่อๆพี่น้องค่ะคันบ่ได้ไปไสเพราะว่าอากาศจั่งซี้ไปไสบ่ได้ดอกค่ะเขาเจ้าว่าฝนสิตกอ่ะน้องปลาบ๊ายบายป้าๆยายๆในโลกบุย <laughs> เขาให้เอาไม้กันนะเอาท่านี้ไม้กันนะเขาให้ยืนเจ้าของสิขี่แล่นมานี่เจ้าของสินั่งแล่น <laughs> ให้แม่ชี้จักรยานลากวะพุ่นน่ะเฮ็ดไปทั่ว โอ้ยอีโตดเอ้ย สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าพ่อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ